สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ วันนี้ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกๆมาแนะนำทุกคนนะครับสำหรับใครที่เติมเกมคุกกี้รันนะครับแต่อยากเติมให้ประหยัดมากกว่านี้อีกนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจนะครับใครสนใจแพ็กเกจไหนก็สามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนะครับจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจุ๊บๆโอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRunOvenbreak กันอีกแล้วนะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละคร Epic นะครับที่น่าปั้นที่สุดสำหรับผมนะส่วนตัวแล้วผมจะเป็นคนที่แบบว่าจะให้เก็บเพชรเก็บของไว้รอปั้นอัปเดตหน้าๆนะครับก็เข้าใจหลายคนว่าเอ้ยอยากปั้นแล้วนะครับมีเพชรอยากปั้นแล้ว มีของอยากทำแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะแนะนำนะครับตัวละคร Epic ที่น่าปั้นที่สุดตัวเดียวของผมนะตอนนี้นะที่ผมคิดไว้นะก็จะเป็นตัวละครที่หลายคนน่าจะเห็นในปกคลิปกันแล้วน่าจะเดากันได้แล้วก็เป็นตัวละครสละนั่นเองนะครับผมก็ผมจะมาแนะนำนะครับว่าสาเหตุที่ให้ปั้นเพราะอะไรแล้วก็มีเหตุผลอะไรที่ให้ปั้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเหมือนทางเกมจะแจกนะครับเป็น YouTube Challenge นะที่ทางเกมได้โพสต์กิจกรรมไว้นะครับก็น่าจะแจกมาให้ทุกคนนะน่าจะได้คนละห้าร้อยลูกบาศก์กันเนาะก็รับมาเลยนะครับเดี๋ยวไปดูซิว่ามันครบพันเก้าหรือยังนะฮะเดี๋ยวไปสุ่มแก้แค้นที่ผมสุ่ม skin กันดีกว่า <laughs> ครบไหมแม่พันเก้าพอดีเป๊ะนะครับอยากกระเสกมานะอยากกระนัดกันมานะครับพันเก้าพอดีเป๊ะงั้นสุ่มไปเลยนะครับโอ้โหคลิปที่แล้วสุ่มไปไม่ได้เลยเลยนะครับใครไม่ดูก็ไปดูกันได้นะฮะหัวร้อนมากเลยสุ่มไม่ได้เลยเลยนะฮะหัวร้อนจริงนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้เลยเลยนะครับ ไอ ดี ผมเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกวันนี้ จริง ไอ ดี ผมมีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนดูดิสุ่มได้แต่โลกขาว ไอ ดี ผมมีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคได้ skin ใหม่มาสองตัวก็โอเคนะครับผมก็ไม่ได้เครียดนะครับไม่ได้เครียดเลยไม่ได้เครียดจริงๆไม่ได้เครียดเลย ไอ ดี ผมเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับทุกวันนี้ จริง ไปดูกันได้นะคลิปสุ่ม skin นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับตัวละครที่ผมแนะนำให้ปั้นที่สุดนะตอนนี้นะครับเป็นตัวละคร epic นะถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้มองในมุมว่าเอ้ยอีกประมาณสิบวันเนี่ยเกมจะอัปเดตอ่ะอีกประมาณสัก แปดวันเนาะอ่ะประมาณแปดวันเนี่ยเกมจะมีการอัปเดตเข้ามาน่าจะมีตัวละคร epic เข้ามานะที่ผมคิดนะถ้าใครไม่ได้ซีเรียสว่าเอ้ยจะไปปั้นตัวละคร epic ที่จะเข้ามานะครับก็ปั้นตามผมได้เลยนะครับตัวละครที่ผมแนะนำให้ปั้นนะครับก็จะเป็นตัวละครสละนะครับณตอนนี้นะผมแนะนำว่าเป็นตัวละครสละก่อนที่ยังไม่อัปเดตหน้านะอัปเดตหน้าตัวละคร epic หน้าอาจจะน่าปั้นกว่าแต่ก็มาแนะนำละกันเผื่อคนกำลังทำไว้นะครับก็จะเป็นตัวละครนะครับสละเลยนะครับที่ผมแนะนำให้ทุกคนปั้นนะฮะถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าตัวละครสละเนี่ยณตอนนี้ที่ผมดูนะถึงมันจะไม่ได้แบบเป็นตัวละคร epic ที่ทำแต้มดีทุกด่านนะครับแต่มันเล่นได้ทุกด่านเลยนะครับและเล่นได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็ผู้เล่นเก่านะครับผมเนาะอย่างผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับผมแนะนำให้เอาสละนะครับไป ผัดกับโสมนะครับ อย่างคุกกี้สละผัดกับโสมนะครับ จะเป็นตัวละครที่ผมมองว่าเอ้ยโอเคนะครับ ดีเลยนะครับ เล่นได้ทุกด่านเหมือนกัน แล้วก็สมบัติเนี่ยผมจะให้เป็นเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็สมบัติทำแต้มอะไรก็ได้สองชิ้นนะครับ แต่ผมจะใช้เป็น ม้าแล้วก็เป็นสมบัติใหม่เขี้ยวเล็บบางคนจะใช้เป็นแบบพวกสมบัติเก่าๆก็ได้นะ อย่างพวกแบบ สมบัติหนังสติ๊กที่ทางเกมแจกก็ได้นะครับ หรือไม่สมบัติสมบัติทำแต้มอะไรก็ได้ในเนี่ยนะครับ ลองหาดูสองชิ้นแล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์หนึ่งชิ้นนะครับ สาเหตุนะครับที่ผมให้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งชิ้นแล้วก็สมบัติทำแต้มเพราะว่าอย่างผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะเล่นไม่เก่งนะครับ อย่างเครื่องยนต์เนี่ยได้ระยะด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เราแบบเก็บขวดเลือดได้พอดี skill สุดท้ายสำหรับคุกกี้งูนะครับเนาะสำหรับคุกกี้สลัดนั่นแหละ แล้วก็จะทำให้เราแบบกันชนได้ด้วยนะครับผมก็เลยให้เล่นเป็นเซตนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูนะ เป็นคลิปเล่นนะครับ ระหว่าง คุกกี้สละกับคุกกี้โสมนะครับ ผัดโสมนะฮะจะเป็นคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันได้เลยนะครับ ก็คลิปผมอาจจะไม่มีรูปให้ดู อาจจะไม่มีตัวผมนะ จะน่าจะเป็นคลิปเล่นล้วนเดี๋ยวพากเอาเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ เอ่ออยู่กันในการพากย์เนาะผมก็ไม่ค่อยอ่า <laughs> ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ สลากผัดโสมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสมบัตินะครับ เครื่องยนต์นะครับกรงเล็บมังกรจิ๋วนะครับ แล้วก็ทหารมาเนาะเป็นสมบัติสามชิ้นแรกนะครับ ที่ผมได้พูดไปช่วงต้นคลิปเลยนะ ว่าผมเนี่ยจะใช้เซตนี้นะ แนะนำนะครับ ผู้เล่นใหม่หลายคนที่แบบเออเริ่มเล่นนะครับ หรือว่ากำลังจะปั้นตัวละคร epic เนี่ย เพราะว่าหลายคนผมเข้าใจว่ามีงบประมาณในการปั้นแค่คุกกี้กับสัตว์เลี้ยงผัดแรกเท่านั้นนะครับ ผัดสองไม่ค่อยมีไปปั้นต่อ ไหนจะไปปั้นสมบัติอีกใช่ไหมนะครับ ก็ผมเลยแนะนำว่างั้นเอาผัดโสมไปก่อนละกันนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบไปปั้นตัวพวกเชอร์รี่บอลด้วยนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะเป็นเซตนี้เลยนะสลัดผัดโสมนะครับ ก็ ช่วงต้นเกมมาก็ให้ทุกคนวิ่งปกติเลยนะครับ เห็นไหมว่าคะแนนขึ้นมาไวแป๊บเดียวสองร้อยล้านแล้วนะครับ ก็ถ้าใครแบบเออแบบปั้นอ่าสละไว้ประมาณเวลสิบแล้วนะครับ ก็ปั้นต่อไปได้เลยนะ ถ้ายังแบบมีงบในการปั้น เพราะว่าอย่างสละเนี่ยยังใช้เป็นเอ่อผัดสองกับลำไยได้นะ ถึงจะแบบเราปั้นลำไยมาได้เล่น ก็ยังเอาแบบสละมาผัดได้ ถือว่าไม่เสียหาย และอย่างหนึ่งโสมเป็นตัวละครที่แจกฟรีในเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่งเราแบบได้มาฟรีๆก็มาเล่นเก็บแต้มได้เหมือนกันนะครับ นี่เลยนะ อย่างตัวละครสละเนี่ยจะมีประโยชน์ตรงที่แบบเออสัตว์เลี้ยงเขาเนี่ยนะครับจะจะค่อนข้างมีประโยชน์นะพัดเกตวิเศษก็เมื่อแบบถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยจะมีพายุหมุนมาแล้วก็จะดูดเยลลี่นะครับผมเออดูดเยลลี่ทำให้แบบบางจุดเยลลี่ที่เราเก็บไม่ได้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงเก็บให้นะถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวสละนะครับอ่ะนี่เลยนะครับวิ่งมาปกติเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนแป๊บเดียวสามร้อยล้านแล้วอ่ะนะโอ้สามร้อยล้านแล้วคือ skill ไวมาก แต่ก็ต้องอัพตัวละครให้ตันนะครับแฮร์รี่ตันนะครับสัตว์เลี้ยงตันนะครับถึงจะได้คะแนนขนาดนี้บวกกับสมบัติด้วยนะครับแล้ว ไอ ดี ผมอาจจะได้คะแนนเยอะกว่าหน่อยเพราะว่าแบบผมแบบมีกองเชียร์นะครับคือกองเชียร์นี่ก็มีผลเหมือนกันนะครับแต่ก็ผมมองว่าก็ยังน่าทำอยู่ดีนะสำหรับสละผสมเนาะเพราะว่าผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยผมว่าเออของไม่ค่อยมีเนี่ยเซตเนี่ยถือว่าประหยัดนะครับและอีกอย่างหนึ่งเราเวลาเราสุ่มไปเราก็เก็บ point ไว้แลกลำไยเหมือนเดิมอยู่ดีเนาะอ่าโอเคเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับไม้แรกก็จบกันแบบเยอะนะครับเกือบห้าร้อยล้านนะครับจบกันนะครับอย่างลำไยก็จบไปห้าร้อยล้านกว่าๆเนาะไม้แรกเอออย่างไม้แรกผมก็จบไปสี่ร้อยแปดสิบล้านนะก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับก็เป็นสมพันสองนะครับนี่เลยจะเป็นจุดนี้นะที่ผมบอกว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับทำให้แบบผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นสบายขึ้นไม่ต้องไปกระโดดเก็บให้ยุ่งยากเห็นไหมตรงเนี้ยนะครับจะหมุนแบบเยลลี่ เก็บให้หมดเลยนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเห็นไหมตอนนี้ห้าร้อยล้านแล้วนะทุกคน โอ้ ว่าจะไม่พูดเยอะแล้วนะครับแต่ก็พูดจนจะจบคลิปละนะครับ เอออ่ะโอเคนะครับก็เมื่อกี้ผมพลาดเยลลี่หมีเหลืองไปก็คะแนนหายไปนิดนึงนะครับก็บวกลบกันนิดนึงคือผมอยากที่ผมไม่อยากรีใหม่เพราะว่าไม่ได้ขี้เกียจนะแต่ผมอยากจะให้แบบเออเล่นแบบปกติเลยว่าเรามีพลาดบ้างเออมีเก็บได้เออเก็บพลาดบ้างเก็บไม่พลาดบ้างมันเป็นการเล่นปกติก็เล่นกันเร็วๆแบบนี้แหละนะว่าผมได้เท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะเล่นได้เก่งกว่าผมก็น่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ จบกันไปก่อนฟื้นหกร้อยยี่สิบล้านนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังฟื้นจะได้กันเท่าไหร่นะครับโอเค อ่ะโอเคโอ้โหห้าร้อยคะแนนที่ไวนะครับคะแนนที่ไวมากเลยห้าร้อยหกร้อยหกสิบล้านแล้วนะครับ อ่าจบกันเท่าไหร่เอ่ย โอเคนะครับจบกันที่เออ หกร้อยแปดสิบสามล้านก็คะแนนไม่น่าเกลียดนะได้ระดับต้องเกรด A เลยนะครับก็ไว้เท่านี้นะขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับหลังจากที่ดูคลิปจบกันแล้วนะครับก็ อ่าเซตที่สองนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเล่นผัดกับโสมนะผมจะอ่าแนะนำนะครับให้อ่าทุกคนนะครับไปเล่นผัดกับตัวละครเชอร์รี่บอลนะครับสำหรับคนที่แบบเออโสมไม่ชอบอะเบื่อนะครับเพราะว่าแบบหลายคนก็น่าจะเล่นกิจกรรมได้อ่าโสมแจกฟรีแม็กกันแล้วนะครับแต่แบบบางคนมีตัวเชอร์รี่บอลแต้มก็จะดีขึ้นมานิดนึงนะครับแต่มันก็ดีขึ้นมาไม่เยอะหรอกนะครับก็จะเป็นอ่าคุกกี้สละหรือว่าทุกคนเรียกกันว่าอ่าคุกกี้อะไรเนี่ยคุกกี้นั่นแหละนะครับอ่าคุกกี้สละนะครับหลายคนเรียกกันว่าอะไรนะผมลืมละฉายานะครับเนาะนั่นแหละนะครับลืมนะฮะผมเป็นคนความจำสั้นนะครับก็นั่นแหละนะครับจะไปคู่กับตัวเชอร์รี่บอลนะครับจะเป็นเซตเล่นเหมือนกันเลยนะครับสมบัติผมจะใช้เหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์แล้วก็สมบัติมาแล้วก็สมบัติใหม่นะครับเขี้ยวเล็บนะครับสามสมบัตินั้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับผมเนาะก็จะไม่มีหน้าผมเหมือนเดิมนะ โอเคนะครับผมก็มาในส่วนไม้ที่ อ่าสองนะไม่ใช่ไม้ที่สองที่เป็นอ่าคู่ผสมที่สองนะครับก็จะเป็นอ่าสละผัดเชอรี่บอลนะครับอันนี้ก็จะเป็นเซตที่แบบว่าอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเลยว่าแบบใครที่แบบเอ้ย ผมแบบไม่ชอบเล่นโสมอ่ะผมแบบเบื่อละโสมแจกมาตั้งนานแล้วก็เล่นมาจนเบื่อแล้วแต่แบบผมมีเชอรี่บอล max นะหรือว่าเชอรี่บอลเนี่ยผมกำลังจะตันแล้วนะครับถามว่าปั้นมาเล่นได้ไหมผมก็มองว่าได้นะครับเพราะว่าคะแนนก็ไม่ไม่ได้อาจจะเพิ่มมาเยอะนะครับแต่มันก็ เป็นการเล่นใหม่ๆด้วยเผื่อแบบบางคนเบื่ออะไรพวกนี้นะ ผมก็ว่าโอเคนะสำหรับคนที่แบบว่า เออแบบมีโสมอยู่นะครับไม่ใช่มีโสมนี่มีเชอรี่บอลอยู่นะครับก็เอามาลองเล่นกับตัวละครสละนะครับสมบัติก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับก็เหมือนกันเลยจะมีเครื่องยนต์นะครับสมบัติทำแต้มอะไรก็ได้สองชิ้นที่ผมบอกไปนะครับจะเป็นสมบัติใหม่ๆก็ได้นะครับทำแต้มสองชิ้นหรือจะเป็นสมบัติเก่าก็ได้แต่คะแนนก็ต้องยอมรับนะว่าสมบัติเก่าทำแต้มสองชิ้นเนี่ยอาจจะน้อยกว่าสมบัติทำแต้มใหม่ๆสองชิ้นนะเพราะฉะนั้นก็เอาสมบัติใหม่ๆทำแต้มสักสองชิ้นนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการชนให้เหมือนเดิมเลยนะเพราะว่าเราสามารถแบบพลาดได้นะครับบางทีแล้วการพลาดเนี่ยถ้าเราแบบพลาดบางบางจุดแล้วเราอาจจะใช้ skill ไม่ได้รอบสุดท้ายก็จะคะแนนหายไปเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่แบบผมแนะนำว่าปั้นได้แต่คนที่เล่นเก่งแล้วเนี่ย ถามว่าเออเอาสมบัติทำแต้มสามชิ้นได้ไหมได้นะแต่ต้องดูด้วยว่าเออบางด่านเนี่ยเราเอาสมบัติทำแต้มสามชิ้นเนี่ยมันไปกินขวดเลือดไหมหรือว่าแบบมันขวดเลือดไม่ถึงไหมถ้ามันขวดเลือดถึงโอเคก็สมบัติทำแต้มสามชิ้นไปก็จะได้คะแนนเยอะมากขึ้นอย่างด่านที่สองเนี่ยนะครับจะได้คะแนนเยอะขึ้นถ้าเราใช้สมบัติทำแต้มสามชิ้นนะก็ไปลองดูกันนะครับผมก็อ่าเหมือนกันนะครับแป๊บเดียวก็คะแนนสามร้อย bonus time ไล่ๆเรียกกันเลยนะครับ จะไปต่างกันช่วงพันสองคะแนนจะห่างกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ จุดนี้นะครับก็เก็บขวดเลือดมานะครับนี่เลยนะครับอ่า โอเคนะครับก็ skill รอบสุดท้ายก่อนที่เชอรี่บอลจะฟื้นมานะ จบไปหกร้อยแปดสิบนะครับอ่าหกร้อยแปดสิบสองล้านอ่ะนี่นะครับตัวละครเชอรี่บอลนะครับถ้าถามผมนะว่าเชอรี่บอลกับโสมอันไหนเล่นง่ายกว่ากันนะผมคิดว่าเชอรี่บอลเล่นง่ายกว่านะครับเพราะว่าตัวละครโสมเนี่ยจะเป็นการที่เรากระโดดล้วนเลยนะแต่เชอรี่บอลเนี่ยจะเป็นช่วงแบบเออเรารอ skill มาเนี่ยเขาก็จะดูดเยลลี่ให้เราด้วยนะครับซึ่งเออเชอรี่บอลจะเล่นง่ายกว่าโสมนะครับแต่ถ้าถามว่า ถ้าถามว่าแบบความแบบฟรีอะความแบบแจกฟรีสมก็แจกฟรีเชอรี่บอลต้องปั้นเองเออประมาณนั้นก็ลองตัดสินใจดูคะแนนก็ได้มาห่างกันไม่เยอะหรอกแต่ก็ได้คะแนนดีกว่าสำหรับเชอรี่บอลนะครับก็เล่นได้เหมือนกันทั้งสามด่านเลยทั้งโสมแล้วก็เชอรี่บอลเล่นได้ทั้งสามด่านคะแนนก็จะแตกต่างกันไปแต่ละด่านเนาะอ่ะโอเคนะครับ ใกล้แล้วนะครับ นี่เลยนะครับอย่าง ผัดแรกนะครับเชอสละผัดเชอรี่เอ่อผัดโสมก็ได้ไปหกร้อยแปดสิบสามล้านนะครับเดี๋ยวไม้นี้ได้ไปเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะรอบสุดท้ายกระโดดตบวอลเล่นะครับ อ่านี่ได้ไปร้อยหกสิบอ่าแปดสิบแปดล้านนะครับก็เก็บเยลลี่พลาดด้วยถ้าคนเล่นดีๆก็นี่ได้เกรด A บวกเลยนะ อ่ะโอเคนะครับมาในส่วนนะครับสาเหตุนะครับที่ผมแบบเออแนะนำนะครับว่าให้ปั้นคุกกี้สละนะครับสาเหตุหนึ่งเลยนะครับเพราะผมมองว่าตัวละครสละเนี่ยถ้าเราปั้นไปแล้วนะครับอย่างน้อยนะถ้าใครแบบเวลาเราปั้นตัวละครใช่ไหมเวลาเราปั้นตัวละครพวก epic หรือว่าเราสุ่มพวกหีบอะไรพวกนี้เวลาเราใช้เพชรเราจะได้ point ในการเอาไปแลกพวกปั้น legendary ที่หลายๆคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับก็ตัวละครสละนะครับเนาะคุกกี้สละเนี่ยเป็นตัวละครที่ผัดกับตัวละครลำไยได้ดีนะครับเพราะว่าหลายคนก็น่าจะต้องปั้นกันแหละลำไยเพราะว่าตอนนี้ตัวละครลำไยทำแต้มดีนะครับถึงว่าถึงอาจจะมีแบบ เซตที่แบบเออเอาเซตแปลกๆมาอย่างมวยไทยช็อกโกบอลนะครับหรือไม่แบบอัคคีแพนเค้กอะไรที่เริ่มเข้ามาหลากหลายเซตนะตอนนี้นะผมก็ยังมองว่าคุกกี้สละนะครับยังเป็นตัวละครที่เออ ผมยังมองว่ามันยังแบบยังเล่นกับลำไยได้อยู่ถึงแต้มจะไม่โหดนะแต่ก็ถือว่าโอเคนะในมุมผมนะครับก็เอามาเล่นกันได้นะครับสำหรับตัวละครอ่านี่เลยนะครับตัวละครสละผัดลำไยนะครับก็ปั้นปั้นสละมาอย่างน้อยก็ยังเอาไปเป็นแบบ ผัดลำไยได้นะครับถึงเราจะไม่ได้เอาไปเล่นเป็นผัดแรกแล้วยังไงเราก็ต้องเก็บ point เอาไว้ปั้นลำไยอยู่แล้วนะครับผมเนาะอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเหตุผลที่ผมแนะนำให้ปั้นนะครับก็ถ้าถามในมุมผมนะถ้าใครแบบ อ่าไม่รีบนะยังมีเพชรเก็บเยอะๆนะครับก็ไปรออีกแปดวันก็ได้นะถ้าแบบเรายังมองว่าเรารอไหวแต่ถ้ารอไม่ไหวก็ปั้น epic มาเล่นเลยนะครับสาเหตุว่าทำไมผมถึงแบบเออปั้นมาเล่นได้เลยนะครับเพราะว่า ไอ ดี ไอ ดี รองผมอ่ะผมเล่นนะครับโยเกิร์ตผัดกับโสมเนี่ยเล่นจนไป rank แบบเออ emerald เลยนะก็เล่นไปยังเล่นได้อยู่เลยนะครับแล้วแบบเออคะแนนโสมกับตัวละคร อ่าสละมันก็ดีนะเออโสมนะครับเอ่อสละผัดโสมเนี่ยก็คะแนนดีเหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม
<laughs>